สวัสดีครับอยู่กับช่อง Gun Channel นะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับคุณยาย
นี่ไง แกงนก
เป็นแกงนก
แกงนกกระทา
แกงนกกระทาสับไว้เรียบร้อยแล้ว
แกงนกกระทา
แกงนกกระทากระดูกอ่อนลูกไม่แกง
ใช่ กระดูกกรอบ
ขั้นตอนแรกทำอะไรครับ
กระดูกกรอบ เดี๋ยวมีเครื่องปรุงก่อนสิครับ
มี
พริกแกงอันนี้ค่อยใส่ลูกพริกไทย
พริกไทย ใช่
มะเขือพวง
มะเขือพวงแล้วก็พริก
พริกแดงจ้ะ
ใช่
ใบกะเพรากับใบมะกรูด
ครับ ใบกะเพราใบมะกรูด
อันนี้พริกแกง
พริกแกง
พริกแกงเผ็ดนะ
อือฮึ
อันนี้คือ
รสด
รสดีีกับชูรส
แล้วก็ชูรส
แล้วก็น้ำมัน
น้ำมันน้ำปลาแล้วก็น้ำเปล่านิดนึง
น้ำปลาแล้วก็น้ำ เริ่ม เริ่มทำได้เลยครับ
โอเค
เนี่ยครับแล้วก็ตั้งไฟไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำมันลงไปเลย ใส่น้ำมัน
ตอนนี้ปลาก็อยู่กันครบเนอะแต่ว่าน้ำมันเขียวไปหน่อยนะ
ใช่ ใส่น้ำมันลงไปผัดพริกแกงให้หอมอ่ะ
อืม
วันนี้หนูจะให้ยายทำไปนะครับ
อืม
ปืนก็ต้องดูยายด้วยสิ เพราะว่า
หนูก็ดูยายอยู่นะ ยายลอง
เดี๋ยวปืนจะได้ส่งต่อให้ปืนทำ
test ก่อน test ก่อน test ก่อน ไม่ต้อง test เลยยายอะ
อื ม
นี่ไง
พริกแกงประมาณหนึ่งขีด
พริกแกงเผ็ดพริกแกงเผ็ด โอเคไหม อืม แค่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 เฉย
ผัดพริกแกงให้หอม
โอ้ย เดี๋ยวกระเด็นนิดเดียว
โอ้ มันเป็นกล้องไหม
ตัดภาพมาที่น้องกินครับ
อันนี้คือกลัว
โอ้ยกลัวอะไรกลัวอะไรกลัวอะไร
หืม
อืม
กลัวพริกเหรอ กลัวพริกกระเด็นใส่ หืม ผัดพริกแกงก็ต้องใช้ไฟแรงนิดนึง
เราจะมาช่วยนักประดาน้ำกันนะครับ มันไปติดข้างหลังนู่นเลย
มันมีบังเอิญนะคะปริยาที่เสียใจอะ โอเคไหมคะ
เอาละพริกแกงหอมแล้วนะ
เย
เดี๋ยวเราจะใส่นกลงไปเลย
้
ระวังไข่แตกด้วยนะ มีไข่ด้วย
มีเครื่องในด้วยนะลูก อืมอันนี้นกสี่
โอ
ว้
ตัว
้
าวว้าวว้าว
อันนี้นกสี่ตัวนะพี่ปืน
นกสี่ตัวนี้ก็ ห้าร้อยกรัมกว่าครึ่งโลกว่าแหละ
นกกระทาที่แบบอยู่ในสวนสัตว์นะแม่
หืม
นกกระทาที่อยู่ในสวนสัตว์เหรอ
ไม่นกกระทาเป็นสัตว์ที่เขานกกระทาที่เขากินไข่นะลูก
ที่มีไข่ไง
พอเขาจะปลดระวางเขาก็เอาตัวมาขายลูก ตัวมันจะมันแบบไม่แข็งนะลูกมันจะกินอร่อย ถ้านกอย่างอื่นมันจะตัวแข็งเกินไป
กระดูกมันจะแข็ง
อย่าอย่าเพิ่งคนไข่แตกนะ
แต่ อืม เดี๋ยวมาช่วยยายคนแล้ว
วันนี้ ได้เหรอ
ได้แล้ว
ไหนก็ได้
อยู่ตรงนั้นได้ ตรงนู้นอ่ะ ไปอยู่ฝั่งหนูก็ได้ เชฟน้อยจะโชว์ฝีมือจะคนจีนจะการคุณ
<laughs> เอาไหม ช่วยยายคนหรือเปล่า
ไม่เอามันผัดกะเพราเลยนะ
เหรอ
เออ
แต่เราใส่พริกแกงไงถ้าผัดกับกะเพราเราจะใส่แต่กระเทียมกับพริก
ช่วย
สด
ถ้าเสร็จขั้นตอนนี้เราต้องใส่อะไรต่อครับยาย
แล้วใส่ตอนนี้เราก็ใส่มะเขือไง
มะเขือเตรียมเลยนะ
ครับ ครับ ให้ให้ให้นกมันสุกก่อน
แล้วเสือที่ยายปลูก
สวยมากเลยไม่มียาฆ่าแมลงเลย
ยายชอบกินมะเขือเผาไหม
ชอบ
หอมแล้วตรงนี้
เราต้องคน ให้มันแตกออกจากกัน กระตือนใส่ได้แล้วใส่มะเขือได้แล้วลูก ใส่มะเขือพริกไทย
เดี๋ยวใส่ก็จะหอมไหมวันนี้ ใส่หมดเลยใช่ไหมครับยาย
ครับ พอแล้วลูกพอแล้วไม่ใส่แล้ว แล้วก็พริกแดงลูกเอาพริกแดงมา
ให้ยายใส่นะ
มาเอายาใส่พริกแดง
ย้อน
พริกแดง
น้ำ
น้ำครับ
น้ำลูกเอาน้ำเอายาตัก เอาเอาช้อนมา เออ
เพื่อความสวยงามื
อ ม เอา เอาชูรสมาใส่เลย
ใส่แล้ว
ครับโอ้โห สวยมาก
กี่ซองครับ
สองช้อนครับผม แล้วมีรสดีหน่อยนึง
อันนี้รสดีนะลูก
อ๋อรสดี
ครับ
ใส่ผิดครับ
แล้วรสดีก็ต้องใส่ด้วยสิคะเออใส่
อืมรสดีก็ใส่ อืม
ข้ามขั้นตอนยาย
อืมใช่
โอ้โอ้
น้ำปลานิดหน่อย
ไข่แตกครับ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม นี่
เดี๋ยวสองช้อนมาไหมเอารสดีอีกช้อนนึง ต้องใส่หน่อยเดียวคนอยากเอาชูรสมาใส่ลูก แล้วคนใส่น้อยไป มาลูกลองคน ปิดเทอมแล้วใช่ไหม ตอนอัดคลิปกันทุกวันแหละ จะได้มีเวลาอัดคลิปเนาะ
น้องเล็กอยากลงไปด้วย
แล้วปล่อยน้องลงมาสิ
เดี๋ยวน้องเล็กลงมาให้หมดเลย
แบบนี้แค่
เอาน้องเล็กลงไป
อย่าไปใส่ลูกมันนะ เดี๋ยวมันตกลงพร้อมกันเลย
อืม อันนี้น้องเล็กไม่เป็นไรหรอก
หนูใส่อะไรไป
อืมหอมมาก หอมจริงๆ หอม
ว้าวหอมมาก ผ้าน่าจะแบบมีความแบบรสชาติเผ็ดกลมกล่อมเลยนะ
อืม ไม่ต้องตัดหวานใช่ไหมยายเนาะ
ไม่ไม่ อาหารแบบนี้เขาไม่ตัดหรอก
อ๋อใส่แล้วครับยายใส่แล้ว อืมจะไม่ดมสิ อืม
ว้ายเกือบอดกินแล้ว
ไม่ ไม่ไม่นั่นหรอกมันอยู่แค่นั้นแหละลูก
ตักให้ไหม
อืมแบบ
เอามามากกว่านี้
แบบว่า ใส่ใต้เยอะๆ
น้ำปลาต่อ โลมาทองคำ
เอาละเอาใบไม้ใส่ได้แล้ว
ทำไมยังต้องทอดเรียกว่าใบไม้
ใส่ใบกะเพรากับใบมะกรูด
มาเทใส่ไหมลูก
ไม่ใส่เลยยายทำเรียบร้อยแล้วลูก
ไม่มีน้ำใช่ไหมครับ
ไม่มีอะไรใส่แล้วลูกล้างแล้ว
หมดแล้วลูก แล้วเพิ่มความหอมเผ็ดร้อนลูก
ใส่ใบกะเพราเยอะๆใบมะกรูดเยอะๆเนี่ย
เผ็ดร้อน เผ็ดพอผัดออกมาก็จะเหลือน้อยนะคะ
หอมมาก ต้องเผ็ดร้อน
ทำไมมอเตอร์ไซค์มันชอบมา
มันงอมแงมตลอดเหรอเอาใส่นี่เลยนะ
มันเผามันเสียใหญ่
โอ้โหหอมมาก อืม เอาแล้วนะ ปิดไฟได้แล้ว
พร้อมจะกินแล้วหรือยัง แม่บอกว่า ไม่พร้อมอุ้ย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 
โอเคปิดแก๊สได้เลย
เห็นไหมเสียงมอเตอร์ไซค์ยังดังอยู่เลย
อร่อยมากเลย
เสียงดังเวอร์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 
โอเค
พร้อมกินแล้วครับ
พอไหม พอไหมครับ
พร้อมกินแล้ว
ปลาปลาบอกว่าอยากกินด้วยครับ
ไม่ใช่พวกตัวเองวันเนี้ย
โอ้ ไม่ใช่พวกหนูหนูกินได้
เดี๋ยวหนูจะเอาอาหารให้มันตะกล้องเตรียมถ่ายด้วยนะ
อือ ระวังเนอะ
การเอาอาหารที่ท่าพิเรนที่สุดมาก
อืมอืมมันกรอบๆ อ้าวแล้วเหมียวเหมียวแล้วลูก
เดี๋ยวเราน่าจะไปแล้วนะ
อ้าว เหลือแต่น้องปลาน้องเหมียวไม่มี
เราจะให้อาหารแล้วนะครับ แค่สะกิดเนี่ยน้องก็มาเลยนะครับต้องให้อาหารน้อยๆนะเราจะให้อะไรละให้หลายๆเวลา ตัวนี้มันไม่หิวหรือเปล่า
อันนี้เราไม่ได้อยู่บ้านมาสองวันเนาะ
สอง สามแล้วเลยล่ะ
ศุกร์ตั้งแต่วันศุกร์เหรอ
ตั้งแต่วันศุกร์เลย
โอ้ แล้วกลับ
กินเลย
แล้วกลับมาน้องก็ดีใจมาก ใช่ไหม
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปลองกินกันแล้วพี่ปืนเนาะ โอเคไหมครับ
เราไป
กับเมนู
ดูกันเลย
กับเมนูอะไรนะลูก ผัดเผ็ดนก
เผ็ดนก ขอตักโชว์กล้องหน่อย
อืม เพิ่มความเผ็ดร้อนด้วยใบมะกรูดใบกะเพรา
ตักโชว์อีกครับ
อื
อืม
ม
วายวาย
ว้าวกล้อง
กล้องกล้องกล้องเปียกไหม วิกล้องร้อน
<laughs> แล้ว ก็อยากกินบ้าง
ฮะ
<laughs> ก็อยากกินบ้างอ่ะโอเค
เดี๋ยวเราไปรอดูกันเลยครับ
โอเค
ปุยบุย ซอสกะเพรา แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับผัดเผ็ดนก มาเริ่มเลย อืม อ่ะยายลอง
ยายต้องเยอะๆนะเพราะยายเป็นเด็กไม่ใช่เป็นเด็ก
เพราะยายเป็นเด็กใหญ่
ยายไม่ใช่เด็กน้อยที่จะกินเผ็ดไม่ได้นี่
ยาย ยายเป็นเด็กยายไง
ไม่ใช่เด็กใหญ่
<laughs> อืม
อร่อย มันมันมีรสชาติของกระดูก
นิดหน่อย
นิดหน่อย
กรอบ
เออแต่กระดูกมันกรอบลูก
กรอบๆใช่
นกชนิดนี้คือนกกระทากระดูกจะกรอบ เป็นเคยเห็นไหมที่เขา ปิ้งขายตามตลาด เวลามีโอท็อปอ่ะ
อือหือ
เอ้ย
นั่นแหละนั่นกันนกกระทา
ข่าวดีว่าก็คือขนุนมีรากแล้ว
อือหือ
เอาเลยอืม
จะให้ยายเอาไปปลูกตรงข้างๆต้นมะม่วงเนี่ย
อืม
อร่อยมากเลย
อืม
หรือรอต้นขนุนนั้นตายก่อน
อืมแล้วปลูกใหม่เหรอ
ค่อยปลูกใหม่
ต้องไปชำก่อนเลย แล้วไปชำก่อน
ต้องให้มันขึ้นใบก่อน
อืม
แล้วก็เอาเมล็ดลงใต้ดินได้เลย
อือหือ
ถ้ามันตายหนูจะเสียใจมากเลย อุตส่าห์เพาะตั้งนานต้องรอขนุนลูกใหม่
อือหือ ไม่ตายง่ายๆนะ
มันแห้งจะตายอยู่แล้วเมื่อกี้แม่
อืมโอ้ก็เราไม่อยู่บ้านไง
มาอยู่บ้านตั้งสามวันยายก็ไม่รดน้ำให้หนู
อืม
มันแห้งเปลือกลอก แต่ว่าหนูก็สามารถชุบชีวิตมันคืนมาได้
อืม
อืม
กรอบอร่อยมากเลยอะกระดูกกรอบ อืมกินให้มากๆเลยเนี่ยอร่อย อืม
จะเอาไปฝากไหมอ่ะ
เป็นยังไง
อืม
จะเอาไปฝากไหม
ฝากใครลูก
ฝากใครก็ได้
อืม
ได้ก็ให้ยายแหม่มด้วยไง น้าบอมกำลัง รออยู่
<laughs>
หมูเผ็ดเหรอ
ขนาดตากล้องยังไม่ได้กินตากล้องยังเผ็ด
ไม่เหรอ
ตากล้องยังเหงื่อแตกเลย
ร้อน
<laughs> ใช่ไม่ใช่
ไม่เด็ด
ไม่ใช่เผ็ดนะร้อน เผ็ดร้อน
อากาศมันร้อนจ้ะ
วันนี้ประมาณเท่าไหร่นะ สามสิบล้านองศาเซลเซียส
สามสิบแปดได้ไหม
สามสี่สิบได้มั้ง
เมื่อวานดีเนาะที่เราไปเที่ยวกันแล้ว มันเป็นวันที่ฝนตกกลางคืนพอดีเนาะ มันก็เลยอากาศเย็นสบาย
เย็นมาก
ไม่มีแดดเลยนะ
แต่กลางวันก็ร้อน แต่ถ้าอยู่ที่สูงก็จะเย็นเนาะ
อืม
แต่ก็บอกแล้วอย่างเงี้ยช้าๆแล้ว แต่กล้องล้ำนี่ ล้ำ <laughs> ทุกคนอยากเห็นตัวจริงตากล้องนะ
ไม่ได้นะแต่ก็แป้ ไม่เอา แต่กล้องเป็นใครลูก หึ แต่กล้องตัดต่อ ทีมงานน้องปืน
คนเดียว
<laughs> มีนักแสดงอยู่สองคนเหรอ
<laughs>
คำเตือนคือ บางอันต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะครับ
ครับลูกแต่ยายสับละเอียดนะลูก
แต่ตอนเนี้ย มันบาดคอหนูไปละ มันรู้สึกแบบความรู้สึกแบบกรอบๆนะ
อืม
ไหลผ่านคอแบบปรึ๊ด อืม
โอ้ แมลงวัน
ปืนกินหมดก่อนยายเลยวันเนี้ย
อืมของปืนข้าวน้อย
อืม
ปืนข้าวน้อยกับยายอืม
แต่ปืนก็เก่งมากเลยวันเนี้ย
เผ็ดไหม พอสมควรอยู่เหรอ
แมลงวัน
กำลังดีอ่ะ
อันนี้แบบ
แซ่บ
เผ็ด
เผ็ดร้อนแซ่บ ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยลูกแกงแบบเนี้ย
แกงตรงเขาต้องชื่อว่าเพลง
อันนี้แกงเนื้อก็ได้แบบเนี้ยเนาะ
ได้
ได้เลย ยายก็บอกว่าได้ก็ต้องทำได้
แต่ นกนี่น่าจะอร่อยกว่า
ใครให้อยากทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เนาะพี่มือเนาะ เดี๋ยวให้ยายทำให้ดู
คิดเมนูดิอะไรไม่ทำ
อยากให้ทำอะไรก็บอก
ผัดผักกะเพราหมูกรอบ
<laughs> ใครก็ทำเป็นมั้ง
อะไรดีอะ ร้องเพลงแล้วขับมอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะ
<laughs> เขาชิว เขาชิวๆ อืม
ยายคือแบบน้ำไม่ค่อยลดเลยอะ
อืม
คือหนูเนี่ย อืม
ชนะยายแล้วเหรอ
โอ้โห
วันนี้อัดคลิปข้ามไปหน่อยเลยแสงหมดเลย
แต่เราก็ยังมีไฟอยู่
อืม
แบดมินตันของเรา คำสุดท้ายแล้ว เราย้ายคำปิดท้ายดีกว่า
อืม
เออ เออตุยนุ้ยเลยอะ
อืมอืมอืม
รู้สึก แล้วคำเดียวเลย
อืม
โอเคสาม นะ สาม สอง
อร่อยมาก
อืม
อืม
อืมแสดงว่า
มะ มะเขือหวานมาก
ก็มันแต่สดๆนะลูก
อืม
ยายไปเก็บมาจากต้น ต้นที่ยายปลูกไว้เอง มันก็เลยทำให้หวานกรอบนะ
วันหลังไปถ่ายไปถ่ายมะเขือพวงยายมั่งโอ้โหงามมาก
หนูเคี้ยวหนูเคี้ยว
สวยมาก
ถ่ายวัตถุดิบเหรอ
ใช่
ไปถ่ายวัตถุดิบ
อืม
คนจะต้องรออีกหลายๆเดือนถึงเราจะได้ทำหน่อไม้นะ
อืม
เราก็จะเอาไป
เกือบหมดเลยแกง
ฝากกันนะครับ อันนี้ก็เป็นของตากล้องแล้วก็ของฝากด้วย แล้วก็
โอ
ของพ่อ้
อร่อยไหมครับ
จะเลยแล้วตอนนี้ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปสำหรับ เมนู ผัดเผ็ด
อืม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 
ผัดเผ็ดนกกระทา
ผัดเผ็ดนกกระทาสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Gun Channel นะครับปิดท้ายครับ
อยากให้ทำอะไรก็
สวัสดีครับ
ทำแล้วก็บอกมานะบ๊ายบาย
หนูพูดตัดยายเลยอ่ะ
อืม อยากให้ทำอะไรก็บอกมา
เอาบ๊ายบายกัน บ๊ายบายกัน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย